สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกท่านที่ติดตาม ชม pk Network นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงกันถึงเรื่องเครื่อง poc นะครับที่กำลังมาแรงตอนนี้นะครับ นี่นะฮะทุกคนเห็นก็คงจะคุ้นตานะครับ ซึ่ง ชั้นนี้กำลังมาแรงนะครับ ราคาไม่แรงนะครับนะฮะแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงกรณีคนที่จะใช้โปรแกรม ts3 นะครับ ก็สามารถลงได้นะครับ เป็นตัวฟรีนะครับ แต่ไม่สามารถกดคีย์ข้างพูดคุยได้นะครับนะฮะวันนี้ก็จะมาเพิ่มเติมให้แล้วนะครับ สามารถ ทำให้กดคีย์นะครับ พี ที ที ได้นะครับนะฮะแล้วก็จะสามารถใช้ได้เหมือนเดิมกับแอปอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zello หรือว่าจะเป็นโปรแกรมอื่นนะครับนะฮะก็เพิ่มเติมมาก็จะสามารถใช้กับ ts3 ได้นะครับนะฮะก็พอทำเสร็จแล้วก็จะสามารถ กดคุยได้เลยนะครับ กดออกอากาศได้เลยนะครับ กด พี ที ที ได้เลยนะครับ นี่นะครับให้สังเกต นะครับกดก็คุยได้เลยนะครับ ทดสอบ test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรม ts3 นะครับ
สมาชิกออกห้อง
ส่วนโปรแกรม Zero นะครับ หรือโปรแกรมอื่นๆก็ ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับผมใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เหมือนเดิมปกตินะครับ ใช้งานได้ นะฮะ ครับ ก็นี่แหละครับ ใครที่จะทำใช้โปรแกรม ts3 ก็นะครับ ติดต่อมานะครับ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ pk Network นะครับ